สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคน วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูออย ในบทเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาการคำนวณกันบ้างนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆ ไม่เจอกันนาน สบายดีกันใช่ไหมคะเด็กๆ ไม่เจอกันนานแบบนี้ เด็กๆยังจำได้ไหมนะ ว่าบทเรียนออนไลน์คาบที่ผ่านมา เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันไปคะ จำได้ไหมเอ่ย เก่งมากค่ะเด็กๆ จากบทเรียนออนไลน์คาบที่ผ่านมา เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการแสดงลำดับขั้นตอนแบบอัลกอริทึมนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆยังจำกันได้ไหมคะ ว่าการแสดงลำดับขั้นตอนแบบอัลกอริทึมทำได้อย่างไรคะ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆไปทบทวนความรู้เดิมเกี่ยวกับการแสดงลำดับขั้นตอนแบบอัลกอริทึมพร้อมกันกับคุณครูออยอีกครั้งได้เลยนะคะ อัลกอริทึมคือกระบวนการแก้ไขปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอน โดยการเขียน บอกเล่า วาดภาพ หรือการใช้สัญลักษณ์ ซึ่งสามารถทำได้ดังนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น โบนัสได้รับมอบหมายจากคุณแม่ให้ล้างจานหลังจากที่รับประทานอาหารเย็นเสร็จ ซึ่งโบนัสจะต้องล้างจานของทุกคนในบ้านให้หมดด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆรู้สถานการณ์ตัวอย่างแล้ว ต่อไปเด็กๆมาดูกันเลยนะคะ ว่าโบนัสจะต้องทำอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา โดยการเขียนบอกเล่า คือการใช้ข้อความที่เป็นภาษาพูดในการอธิบายลำดับขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา เช่น หนึ่ง เก็บรวบรวมจานอาหาร สอง กวาดเศษอาหารทิ้ง สาม ล้างจานด้วยน้ำยาล้างจาน สี่ ล้างจานด้วยน้ำสะอาด ห้า นำจานไปผึ่งให้แห้ง เด็กๆ มาดูข้อที่สองกันต่อนะคะ การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา โดยการวาดภาพ คือการใช้รูปภาพ อธิบายขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา ทำให้สามารถเห็นลำดับขั้นตอน วิธีการทำงาน ได้ชัดเจนกว่าการแสดงขั้นตอนด้วยวิธีการบอกเล่านะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ จากภาพแสดงเป็นลำดับขั้นตอน เป็นวิธีการแก้ปัญหา โดยการวาดภาพนะคะ ในภาพเด็กๆจะเห็นว่ามีการเรียงลำดับที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ และที่ห้าอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงวิธีการแก้ปัญหา โดยใช้ภาพอธิบายเพื่อสื่อให้เห็นและเข้าใจในสิ่งที่ทำอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ ต่อไป สาม การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้สัญลักษณ์นะคะ นั่นก็คือการใช้สัญลักษณ์อธิบายขั้นตอนการแก้ปัญหา เมื่อปัญหาที่ต้องการแก้ไขมีความซับซ้อนมากขึ้น ความยุ่งยากในการเขียนอธิบายขั้นตอนการแก้ปัญหา ก็จะมีมากขึ้นเช่นกันนะคะ เด็กๆมาดูสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนผังงานมีดังนี้นะคะ หนึ่ง สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมมน แทนจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดการทำงาน สอง สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะ แทนการตัดสินใจหรือการตรวจสอบเงื่อนไข สาม สี่เหลี่ยมผืนผ้า แทนการทำงานหรือการประมวลผลนะคะ สี่ ลูกศร แทนทิศทางข้อมูลหรือเส้นทางการทำงาน และ ห้า จุดวงกลมนะคะ จะแทนจุดเชื่อมต่อค่ะ เด็กๆมาดูแผนผังการแสดงลำดับขั้นตอนการล้างจานได้ดังนี้นะคะ เริ่มจากสี่เหลี่ยมมน จุดเริ่มต้นนะคะ ต่อไปเก็บรวบรวมจานอาหารจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ กวาดเศษอาหารทิ้งตามด้วยจุดเชื่อมต่อ ต่อไปเป็นการล้างจานโดยใช้น้ำยาล้างจาน สะอาดหรือไม่ จะเป็นการตรวจสอบว่าสะอาดหรือไม่ ถ้าไม่สะอาดจะต้องกลับไปตรวจสอบเงื่อนไขใหม่อีกครั้งนะคะ เด็กๆเข้าใจกันใช่ไหมคะ ต่อไปการล้างจานด้วยน้ำสะอาด หมายความว่าถ้าสะอาดหรือเป็นไปตามขั้นตอนตั้งแต่จุดเริ่มต้น ก็จะมาถึงจุดล้างจานด้วยน้ำสะอาด และนำจานไปผึ่งให้แห้ง และสิ้นสุดการทำงาน ทั้งหมดนี้คือการแสดงลำดับขั้นตอนการล้างจานของคุณครูออย เด็กๆอาจจะมีวิธีที่แตกต่างจากของคุณครูออยก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคน แต่ผลลัพธ์ที่สิ้นสุดจะได้ผลลัพธ์ที่เหมือนกัน คือจานสะอาดนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ พอจะจำได้แล้วใช่ไหมคะ สำหรับบทเรียนออนไลน์ในคาบนี้ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหาอย่างง่ายในชีวิตประจำวันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน เด็กๆ จะต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับจุดประสงค์การเรียนรู้ในคาบนี้กันนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนอธิบายลำดับขั้นตอนการทำงานหรือการแก้ปัญหาอย่างง่ายได้ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถนำลำดับขั้นตอนการทำงานหรือการแก้ปัญหามาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ รู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการแก้ปัญหาอย่างง่ายในชีวิตประจำวันพร้อมกันกับคุณครูออยได้เลยนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนกันก่อนนะคะ ซึ่งในชีวิตประจำวันของเด็กๆ อาจจะพบเจอกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นปัญหา ตัวอย่างเช่น ปัญหาการมาโรงเรียนสาย ปัญหาการนอนตื่นสาย ปัญหาการทำการบ้านไม่ได้ ปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกาย เป็นต้นนะคะ เมื่อเด็กๆ พบเจอปัญหาต่างๆ เด็กๆ อาจจะมีวิธีการหรือขั้นตอนการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับความสามารถหรือประสบการณ์ของเด็กๆแต่ละคนนะคะ สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่ได้อาจจะเหมือนกันหรือแตกต่างกันออกไปนะคะ ดังนั้นเด็กๆจะต้องมีการเรียนรู้ขั้นตอนการแก้ปัญหา เพื่อให้สามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วกันด้วยนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆมาดูขั้นตอนในการแก้ปัญหากันนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ ขั้นตอนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นพิจารณาและทำความเข้าใจปัญหา คือการทำความเข้าใจปัญหา โดยวิเคราะห์ว่าปัญหาคืออะไร มีข้อมูลและเงื่อนไขอะไรบ้าง ที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้นๆ หรือสรุปสั้นๆว่าปัญหาคืออะไร ข้อมูลเข้ามีอะไรบ้าง ขั้นตอนที่สอง ขั้นวางแผนการแก้ปัญหา คือการกำหนดและจัดลำดับขั้นตอนของสิ่งที่ต้องกระทำเพื่อแก้ปัญหาจากสถานการณ์หรือข้อมูลที่ได้รับ หรือสรุปสั้นๆก็คือวิธีการแก้ปัญหา ควรทำอย่างไร ผลลัพธ์ที่ต้องการคืออะไร ขั้นตอนที่สาม ขั้นลงมือแก้ปัญหา ก็คือการทำตามขั้นตอนตามที่วางแผนไว้ เพื่อให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดนะคะ หรือสรุปสั้นๆก็คือแก้ปัญหาตามที่กำหนดไว้ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการนั่นเองค่ะ และขั้นตอนที่สี่ ขั้นตรวจสอบผลการแก้ปัญหา ก็คือการตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้ดำเนินการว่าตรงตามแนวทางที่ได้แก้ไขหรือไม่ โดยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอาจไม่เป็นไปตามแนวทางการแก้ปัญหาที่วางไว้ ซึ่งจะต้องมีการปรับปรุงขั้นตอนการแก้ปัญหาอีกครั้ง หรือสรุปสั้นๆก็คือ ตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้ว่าตรงตามที่ต้องการหรือไม่นั่นเองค่ะเด็กๆ
เมื่อเด็กๆรู้จักขั้นตอนในการแก้ปัญหาทั้งสี่ขั้นตอนแล้ว เด็กๆมาดูตัวอย่างการแก้ปัญหากับคุณครูออยกันนะคะ คุณครูออยเคยบอกเด็กๆแล้วใช่ไหมคะ ว่าในชีวิตประจำวันเด็กๆอาจจะพบเจอปัญหาต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการมาโรงเรียนสาย ปัญหาการนอนตื่นสาย ปัญหาการทำการบ้านไม่ได้ ปัญหาการสอบได้คะแนนน้อย หรือปัญหาด้านสุขภาพเป็นต้นนะคะ เมื่อเด็กๆรู้ถึงปัญหาของตนเองแล้ว เด็กๆจะมีวิธีการแก้ปัญหานี้อย่างไรบ้างคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมกันกับคุณครูออยได้เลยนะคะ
ตัวอย่างสถานการณ์ แก้มใสไม่ตั้งใจเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ จึงทำให้ได้คะแนนสอบในวิชาวิทยาศาสตร์น้อยมาก เพราะวิชาวิทยาศาสตร์มีเนื้อหาค่อนข้างยาก และไม่ใช่วิชาที่แก้มใสถนัด แก้มใสจะมีวิธีการแก้ปัญหาให้ตนเองสอบผ่านวิชาวิทยาศาสตร์ได้อย่างไร
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ จากสถานการณ์ เดี๋ยวเด็กๆมาดูขั้นตอนในการแก้ปัญหาพร้อมกันกับคุณครูออยได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง พิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหา จากสถานการณ์เด็กๆบอกคุณครูออยได้ไหมคะว่าปัญหาคืออะไร ใช่แล้วค่ะเด็กๆ จากสถานการณ์ปัญหานี้คือ แก้มใสได้คะแนนสอบในวิชาวิทยาศาสตร์น้อยนะคะ แล้วเด็กๆคะ สิ่งที่แก้มใสต้องการคืออะไรคะ เด็กๆบอกคุณครูออยได้ไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ สิ่งที่แก้มใสต้องการ นั่นก็คือ แก้มใสต้องการสอบผ่านในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆได้ข้อมูลในขั้นตอนที่หนึ่งกันแล้ว ต่อไปเด็กๆมาดูขั้นตอนที่สองกันเลยนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าขั้นที่สองคือขั้นอะไรคะ เก่งมากค่ะ ขั้นที่สองคือขั้นวางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหานั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะปัญหาของแก้มใส เด็กๆคิดว่าแก้มใสจะมีการวางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ แก้มใสจะต้องตั้งใจเรียนให้มากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีวิธีอื่นอีกไหมคะเด็กๆ ช่วยกันคิดกันดูสิคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ นอกจากแก้มใสจะต้องตั้งใจเรียนให้มากขึ้นแล้ว แก้มใสอาจจะใช้วิธีการซักถามคุณครู
หรือสอบถามพ่อแม่
ในเนื้อหาที่ไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยได้นะคะ หรือแก้มใสอาจจะขยันอ่านหนังสือให้มากขึ้นด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อเราวางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหาในขั้นที่สองแล้ว ต่อไปเราจะมาสู่ขั้นที่สามกันเลยนะคะ นั่นก็คือขั้นลงมือแก้ปัญหานั่นเองค่ะ เรามาดูขั้นที่สามขั้นลงมือแก้ปัญหาตามที่วางแผนไว้นะคะ แก้มใสจะลงมือแก้ปัญหานี้อย่างไรคะเด็กๆ เด็กๆบอกคุณครูออยได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ แก้มใสตั้งใจเรียน หมั่นทบทวนบทเรียนกับเพื่อนๆ และขยันอ่านหนังสือมากขึ้นด้วยนะคะ หลังจากที่แก้มใส ลงมือแก้ปัญหาตามที่วางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมาตรวจสอบผลการแก้ปัญหาในขั้นที่สี่กันเลยนะคะ ผลที่ได้จะเป็นอย่างไร เด็กๆไปดูพร้อมกันเลยนะคะ เมื่อแก้มใสตั้งใจเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ รู้จักหาเวลาว่างในการอ่านหนังสือกับเพื่อนๆแล้ว รู้จักขยันอ่านหนังสือเพิ่มเติมมากขึ้น ทำให้แก้มใสสอบผ่านในวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจไหมคะ จากตัวอย่างสถานการณ์เป็นวิธีการแก้ปัญหาของคุณครูออยนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆล่ะคะ ถ้าพบเจอปัญหาเหล่านี้ เด็กๆจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างคะ ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาอาจจะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่กับความสามารถและประสบการณ์ของเด็กๆแต่ละคนนะคะ
เด็กๆ คะ ในชีวิตประจำวันของเราต้องทำสิ่งต่างๆ มากมาย และอาจเกิดปัญหาได้ เมื่อเกิดปัญหา เราต้องรู้จักคิดวางแผน เพื่อแก้ปัญหานั้น การแสดงขั้นตอน การทำงาน หรือการแก้ปัญหานั้น เป็นการฝึกให้คิดอย่างมีขั้นตอน และทำให้เห็นจุดที่เป็นปัญหาได้อย่างชัดเจน เพื่อหาวิธีแก้ปัญหาต่อไปนะคะ
เพื่อให้เด็กๆมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้น สำหรับบทเรียนออนไลน์ในคาบนี้ คุณครูออยก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ลองฝึกแก้ปัญหาอย่างง่ายกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปศึกษาสถานการณ์กันเลยค่ะ
ในช่วงนี้หลายพื้นที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมาก ทำให้ในแต่ละวันนักเรียนต้องหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หากนักเรียนอยู่ในพื้นที่เสี่ยง นักเรียนจะมีขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างไร ให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
จากสถานการณ์เด็กๆรู้ไหมคะว่าปัญหาคืออะไร เด็กๆคะ เมื่อเด็กๆรู้ปัญหาแล้ว เด็กๆจะมีวิธีการแก้ปัญหานี้อย่างไรคะ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆมาคิดหาวิธีแก้ปัญหานี้ของเด็กๆจากสถานการณ์ที่คุณครูออยกำหนดให้ในใบกิจกรรมรหัสที่ สามสิบเอ็ด เรื่องในแต่ละวันฉันแก้ปัญหาอย่างไร โดยเด็กๆจะต้องดาวน์โหลดและปริ้นใบกิจกรรม รหัสที่ สามสิบเอ็ด เรื่องในแต่ละวันฉันแก้ปัญหาอย่างไรออกมาทำด้วยนะคะ แต่ถ้าหากเด็กๆคนไหนไม่สะดวกในการปริ้นใบกิจกรรม รหัสที่ สามสิบเอ็ด เรื่องในแต่ละวันฉันแก้ปัญหาอย่างไรออกมาได้นั้น เด็กๆสามารถเขียนรายละเอียดของใบกิจกรรม รหัสที่ สามสิบเอ็ด เรื่องในแต่ละวันฉันแก้ปัญหาอย่างไร ลงในกระดาษ เอ สี่ ได้เลยนะคะ
เด็กๆ คะ จากสถานการณ์เด็กๆ จะมีขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างไร เพื่อป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
จากนั้นให้เด็กๆแก้ปัญหานี้ของเด็กๆจากสถานการณ์ที่คุณครูออยกำหนดให้นะคะ ว่าเด็กๆจะมีวิธีการแก้ปัญหานี้ในแต่ละวันของเด็กๆได้อย่างไรบ้างนะคะ และเมื่อเด็กๆทำใบกิจกรรมรหัสที่ สามสิบเอ็ด เรื่องในแต่ละวันฉันแก้ปัญหาอย่างไร เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปภาพใบกิจกรรมพร้อมแนบไฟล์
ส่งเข้ามาที่แพลตฟอร์มของโรงเรียนภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยนะคะ
และถ้าหากเด็กๆคนไหนมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างง่าย เด็กๆสามารถศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้จากใบสรุปความรู้รหัสที่ สามสิบเอ็ด หรือเด็กๆสามารถศึกษาคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่คุณครูออยแนบไว้ให้ได้นะคะ แล้วเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูออยอีกครั้งในบทเรียนออนไลน์ครั้งต่อไป สำหรับวันนี้เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ